สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Channel Gingerhair นะครับ วันนี้ ไอ ดี Free to Win วันที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ เราจะนะเข้าวันที่ แปดสิบ กันแล้วนะครับ วันนี้มาดูสภาพ ไอ ดี นิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ ขออนุญาตหลบก่อนนะคนเยอะเชียวนะฮะ คนเยอะเชียว เออเรามีหินม่วงหนึ่งก้อนในไหนม่วงคูณสองนะครับ เราเปิดหน่อยแล้วกันนะ เผื่อจะได้อะไรดีๆกับชีวิตนะครับ อะไรก็ได้นะครับโคฮาร์ดนะครับแมนอิเตอร์อะไรก็ได้นะ มันขอเยอะพอสมควร เอ่อผิดเผ่านะครับบูวากเอ่อไม่ได้ใช้นะครับ แต่คนบอกว่าบูวากใช้ใน clan boss ได้นะครับ ไม่ได้ใช้ โทษทีนะครับ clan boss ดีอยู่แล้ว <laughs> ไม่มีที่ให้บูวากไม่ได้ดีอยู่แล้วนะครับ แค่มันไม่มีที่แล้วจริงๆ ทีนี้ในความคืบหน้าของ ไอ ดี นะตอนนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่อง clan boss นั่นแหละนะครับ ผมลอง test clan boss เมื่อวานตีไปได้ ห้า key แต่มาสยังไม่ได้อัพ วันนี้อัพแล้ว สอง key แรก สอง key แรก damage อยู่ที่ สิบจุดเจ็ด นะครับ สิบจุดเจ็ด ซึ่งหลายคนบอกโอ้ สิบจุดเจ็ดคูณสี่ก็ สี่สิบสองจุดแปด นะ เกินขีดสี่พอดีแต่จริงๆแล้วมันมันไม่ได้คิดอย่างนั้นนะเนาะ เวลาเปลี่ยนสีแล้วบางทีมันมีปัญหานิดนึงนะครับ ลด accuracy ด้วยสีฟ้า ลองดูแล้วกันว่าได้เท่าไหร่นะครับ ก็ ค่อนข้างโอเคนะครับ ถ้าเราปรับอีกนิดหน่อยตีบวกของอีกนิดหน่อย เนื่องด้วยความที่ตอนนี้ skill ของ ทั้ง เราชื่ออะไรนะ เอาเป็นว่าทั้ง Legendary คนแค้ตัวนี้นะครับ กับ ฟาราคินยังไม่เต็มนะครับ ส่วนตัวเลยค่อนข้างสบายใจ นะส่วนตัวเลยค่อนข้างสบายใจว่า มัน พัฒนาได้อีกเยอะนะครับ พัฒนาได้อีกเยอะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูผลงานโดยรวมกันก่อนว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ คุณหนุ่ยมาแล้วนะฮะ จัดไปจัดไปจัดไป ในระหว่างที่กำลังอัดคลิปนี้อยู่มี session เปิดไปบ่นไปอยู่นะครับนะใครยังไม่เคยเข้ามาดูก็มาดูนะฮะโศกนาฏกรรม แบบสดๆนะครับ หินม่วงเป็นร้อยนะครับ ทองหลักหน่วย เอ่อ บล็อกนี่ผมลืมชื่อขอบคุณ ตัวเองมากนะครับ ถ้ามีใครตอบมาในแชทผมไม่ได้ดูนะ ดูหน้า clan boss อยู่ <laughs> แต่ว่านั่นแหละบล็อกนี่นะครับ Under Priest เอ่อถ้า cooldown skill shield มันลดลงเนี่ย ผมเชื่อแน่นอนว่า damage มันเยอะขึ้นนะครับ แต่จริงๆ ถ้าเรา manual damage ก็เยอะขึ้นเหมือนกันนะแต่ผมขี้เกียจนะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้กันแหละเอ่อถ้าไม่ใช่ ไอ ดี หลักนะครับ ต่อให้เป็น ไอ ดี หลักก็เถอะ clan boss เราไม่มีเวลามานั่ง manual วันละ สามสี่ key อยู่แล้วนะครับ ถ้า ทีมนี้นะทำได้ key ละสิบนะครับ บอกไว้เลยว่าดูคร่าวๆก็น่าจะรู้ว่าสีที่ทำ damage ได้เยอะสุดคือสีเขียว นะครับ เพราะว่าทุกตัว speed เนี่ยเยอะกว่าบอสมากๆหมดเลยนะครับ ไม่มีปัญหาการโดนลด speed เอ่อสีที่มีปัญหาของทีมนี้จะเป็นสีแดงนะครับ สีฟ้าจะค่อนข้างอยู่กลางๆ ระหว่างเขียวกับแดง เพราะฉะนั้นต้องมารอดูกัน ทีนี้ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือบล็อกนี่นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะ มันเก่งกว่าเดิม ถ้ามันสู้กับบอสที่ไม่ใช่วอยนะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่า เอ่อบอสที่ไม่ใช่วอยอ่ะตีหลายครั้งนะครับแล้วพอโดน shield มันหลายครั้งปุ๊บโอกาสออก Giant Slayer ก็เยอะขึ้น damage ที่ทำได้ก็เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นค่อนข้างถัวๆกันไปกับการที่นะตัวในทีมบางตัวแพ้ธาตุหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเรามารอดู damage กันหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ cooldown skill รุมตีฟาราคินตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ ห้า turn ซึ่งลดได้อยู่ที่ สี่ turn นะครับในอนาคตถ้าเรามีหนังสือผมมองว่าค่อนข้างสบายเอ๊ะแล้วเราจะหาหนังสือมาจากไหนก็ clan boss นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นค่อนข้างดีใจมากที่นะวันที่ เจ็ดสิบเก้า ผมเห็น ลางและว่าเราจะจบ Nightmare แบบนะครับสี่ key ไปก่อนแล้วกันตอนนี้นะแต่ละวันได้นะครับก็จะเป็นที่มาของทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในเกมนี้ก็คือหนังสือ up skill นั่นเองนะครับ เราต้องการแค่สิบล้านเท่านั้นนะครับหวังว่าเราจะไปถึงแล้วดูรูปการก็เหมือนเราจะไปถึงด้วยนะฮะถ้าพลังหลุดเอ่อลดพลังโจมตีไม่หลุดไปก่อนด้วยความที่ในทีมนี้มีตัว heal ค่อนข้างเยอะนะครับลองสังเกตดูดีๆไม่มีตัวไหนดูดเลือดเลยยกเว้นเคลนะฮะ เอ่อ ฟาราคินนะครับไม่ได้ใส่ดูดเลือดนะครับเช่นเดียวกัน Coffin Smasher นะขอไปเนี่ยลืมชื่อตัวละครบ่อยนะครับก็ไม่ได้ใส่ดูดเลือดนะครับเอ่อ บล็อกนี่ก็ไม่ได้ใส่แล้วก็แน่นอนนะครับ กัปตันเทมิล่าก็ไม่ได้ใส่ ทีมนี้โอกาสไป Ultra Nightmare แทบไม่มีเลยนะครับ ต่อให้บ้านเหมือนเดิมของดีขึ้นอะไรยังไงก็โอกาสน้อยมากที่จะไปแตะ Ultra Nightmare ได้แต่ว่านะเราอยู่กับตัวละครที่เรามีนะครับตัวประมาณตัวประมาณนี้นะผมเชื่อว่าถ้าฟาร์ม Nightmare ได้อย่างมีประสิทธิภาพวันหนึ่งเราได้หินเปิดได้ตัวที่เราต้องการน่าจะปลดล็อกไป Ultra Nightmare ได้นะครับในอนาคต ถือว่าค่อนข้างดีนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเรา manual damage มากกว่าเดิมผมเชื่อว่าเราสิบล้านไปแล้วนะตอนนี้ยังไม่สิบแต่ใกล้เคียงมากๆนะครับค่อนข้างสบายใจเคลอย่างที่ผมบอกเมื่อนานมาแล้วว่าจะเปลี่ยนบิวยังไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่ามันถึงฤกษ์แล้วเพราะว่าตอนนี้เอวาประสบความสำเร็จแล้วนะครับเอวาสามารถ นะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ one shot wave สามได้แล้วนะครับแบบที่เรายังไม่ต้องขึ้นหกดาวซึ่งเราจะไม่ขึ้นเพราะว่าทรัพยากรเราค่อนข้างน้อย นะอย่างที่บอกว่าเป้าหมายในเดือนนี้นะครับคือ การพยายาม push จบ Doom Tower Normal ให้ได้นะโซฟากำลังดีนะฮะไม่ใช่หมายถึงโซฟาที่นั่งนะเท่าที่ผ่านมากำลังดีนะครับมีบางวันที่พลาดเล่นไป <laughs> เล่นไม่ทันนะครับกุญแจใช้ไม่หมดก่อนก่อนวันรีก็เลยตามหลังตารางหลักอยู่นิดนึงนะครับแต่จะพยายาม push ไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบให้ได้นะบอสที่เราน่าจะมีปัญหา ใน rotation นี้นะครับคือ แมงมุมพิษน่าจะยากสุดนะครับ Scarab King จริงๆแล้วด้วยความที่มีตัว shield อย่างบล็อกนี่กับอีก shield หนึ่งซึ่งกำลังจะขึ้นหกดาวผมคิดว่าเราน่าจะไหว ถ้าอีกตัวหนึ่งขึ้นหกดาวแล้วนะครับจะเห็นว่า damage เฉลี่ยออกมาเยอะกว่าตอนที่เป็น Void อีกอย่างที่บอกนะครับบล็อกนี่มันเก่งจริงๆนะครับถ้าใครคิดว่าบล็อกนี่มันเก่งแค่นะ Doom Tower หรืออะไรเงี้ยให้กลับไปคิดดูใหม่นะครับเพราะว่าทีมที่ไม่มี Counter Attack Nightmare สี่ key ได้ผมว่านะครับกับอายุ ไอ ดี นะผมมองว่าค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับสาม key สามสิบสองจุดแปดเก้า เพราะงั้นค่อนข้างสบายแล้วเราสี่ key ได้แล้วเอ่อ content อื่นๆนะครับ mission ตอนนี้ยังติด arena อยู่นะครับต้องได้โทเค็นเออต้องได้ medal อีก สามสิบเจ็ดนะครับน่าอีกประมาณวันสองวันน่าจะได้ครบระหว่างนี้ทำอะไรอยู่นะครับแน่นอนตารางเหมือนเดิมนะครับวันไหน อี เอ็กซ์ พี คูณสองฟาร์มแคมเปญวันไหน อี เอ็กซ์ พี ไม่คูณสองฟาร์มมิโนหรือมังกรมาดูของไอตัวในที่ปั้นไปเมื่อกี้กันแล้วกันนะฮะแล้วก็ดู skill ด้วย อัวโก้เมื่อกี้ไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าช่องที่จะใช้อัวโก้ได้ต้องเปลี่ยนเคลออกซึ่ง damage แทนกันไม่พอก็เลยไม่ได้ใช้นะกับตันเทมิล่าตอนนี้ยังเป็น build เดิมที่เคยเห็นเมื่อนานมาแล้วอยู่นะครับเป็น Extra Turn Relentless นะครับเน้น เอช พี อ่า Mastery เป็นนะแดงฟ้านะครับเคลก็ยังเป็นบิวเดิมที่เคยเห็นมานานมาแล้วนะครับ speed เท่าเดิม crit rate เท่าเดิมนะซอยไม่ได้ตีนะครับ banner หนึ่งดาวนะฟูชานก็ยังเหมือนเดิมนะครับฟูชานก็ยังเป็นตัวแบกใน dungeon เวลาฟาร์มนะครับมังกรยี่สิบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ถ้าใครพลาดวันก่อนๆไปฟาร์มมังกรยี่สิบมาได้สักพักแล้วนะ ของที่ได้ของที่ drop มันก็ดีขึ้นหน่อยนะแต่อย่างที่บอกว่า ช่วงนี้ผมว่าวันที่ไม่เกินแปดสิบมันก็ยังใหม่อยู่เพราะฉะนั้นมันแจก อี พี คูณสองค่อนข้างเยอะเวลาที่จะได้ฟาร์มมังกรจริงๆค่อนข้างน้อยและผมก็ตอบไปแล้วนะครับว่า ไอ ดี นี้ จะไม่ตามฟิวชั่นนะครับสำหรับฟิวชั่นนี้นะคิดว่าตัวที่ฟิวชั่นมาเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นมากสำหรับ ไอ ดี เราก็เลยค่อนข้างโล่งช่วงนี้ไม่ไม่มีอะไรจะต้องเร่งทำ Coffin อย่างที่บอกไม่ได้ไม่ได้ใส่ดูดเลือดนะครับก็ ควรย้ายมาใส่ดูดเลือดไหมถ้า comp นี้ run สี่ key ได้หรือพยายามสาม key แบบไม่ต้องเปลี่ยนมาใส่ดูดเลือดได้ก็ไม่เปลี่ยนเปลืองนะครับเอ่อ Under Priest Block นี่ด้วยความที่มันไม่มีตัวอื่นไล่ shield ได้แล้วก็ skill ไม่เต็มอย่างที่ผมบอกนะก็เลยใส่ shield ไปก่อนจริงๆบล็อกนี่ไม่ต้องใส่ shield นะครับบล็อกนี่ใส่อย่างอื่นมีประโยชน์กว่าแต่ว่านะ ไอ ดี ผมมันเป็นอย่างนี้ก็เลย ต้องโดนบังคับว่าต้องปั้นอย่างนี้ฟาราคินนะครับอ่า นะ accuracy speed มาตรฐานเน้นถึกเร็ว accuracy สูงนะครับ skill ก็อารมณ์เดียวกันนะครับยังอัพไม่เต็มเหมือนกับบล็อกนี่เลย เพราะฉะนั้นถ้าเต็มเนี่ยผมเชื่อว่าเราสามารถดันไปได้อีกประมาณ key ละ สองถึงสาม ล้านถ้าเต็มทั้งสองตัวนะสาม key Nightmare เราน่าจะใกล้ความจริงมากขึ้นถ้าสาม key Nightmare ได้ สิ่งที่เราจะพยายามทำคือการหนึ่ง key Brutal นะครับแล้วก็จะเป็นการใช้กุญแจอย่างเต็มประสิทธิภาพของเรานะครับเอวานะฮะ แคมเปญค่อนข้างสบายแล้วมั้งเอวานะขึ้นอยู่กับ ไอ เอ็น จี สำหรับ damage ในเกมนี้นะครับมันแกว่งบวกลบได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะหลังจากคิด crit damage คิดพลังโจมตีอะไรทุกอย่างแล้วเนี่ยมันแกว่งบวกลบได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นมีบางครั้งซึ่งมัน one shot wave สามบางครั้ง one เอ่อ one shot ไม่ได้ต้องตีซ้ำอีกที ไม่ไม่ต่างกันมากเพราะว่ามันไม่เกิดการแพ้ขึ้นนะ ประเด็นคือถ้าเราอยากนะไอ ช่องที่ยังเหลืออยู่ฝั่งตรงข้ามนิดนึงนะ ถ้าเราอยากลบนะเวลาตรงนั้นไปจากสิบวิให้เหลือเจ็ดวิหรือหกวิหรือ เอวาทำได้แค่หกนะครับ ทำยังไงนะครับก็อัพหกดาวแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราจะไม่อัพนะครับเพราะมันเปลืองนะตัวต่อไปที่ผมจะอัพขึ้นมาจะเป็น Clot Beast Feeder นะครับจะเป็นตัววาง shield ซึ่งสำหรับคนที่มีบล็อกนี่นะครับบอกไว้เลยว่าถ้าในทีมมีตัววาง shield ตัวอื่นที่ไม่ใช่บล็อกนี่ บล็อกนี่จะเก่งขึ้นมากเพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังพยายามนะหาอาหารให้ คลอต Beast Feeder แล้วก็นะครับอัพ Mastery ให้มันด้วย ทีนี้นะแปดสิบ วันที่ผ่านมานะเจ็ดสิบเก้านั่นแหละแล้วมีหกดาวไปแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวหมายความว่าหนึ่งตัว ขึ้นหกดาวเราใช้เวลาประมาณสิบเอ็ดวันเพราะฉะนั้นถ้าใคร rate ต่ำกว่านี้นะครับเป็น ไอ ดี หลักคุณเล่น ไอ ดี นี้เดียวๆแล้วยังทำหกดาวได้ไม่มากเท่านี้แปลว่าคุณอาจจะยังใช้ทรัพยากรใช้พลังงานของคุณไปในคอนเทนต์อื่นค่อนข้างเยอะแบ่งให้ดีขึ้นนะครับจะเห็นว่า stack หิน stack หินอาจจะเหลือไม่เยอะแล้วครั้งที่แล้วเปิดเล่นไปถ้าจำได้นะ win rate ยังเท่าเดิม arena หกสิบกว่า stack เพชรอยู่ สองพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นมีเหลือใช้พอสมควรนะครับฟิวชั่นหน้าถ้าเป็นฟิวชั่นที่ดีเราตามแน่นอนนะครับประมาณนี้แล้วกัน ไอ ดี นี้วันนี้นะครับฝากติดตามคอนเทนต์ Free to Win ต่อไปด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ